สวัสดีทุกคนโบ๊ทมีคอมเมนต์ของน้องในช่องนี้นะคะ โบ๊ทลืมไปแล้วว่าโบ๊ทพูดถึงช่องไหน ได้คอมเมนต์น้องคนหนึ่งนะคะ ในวิดีโอสมัครใช้เว็บ CMB นะคะ Coffee Meet Bagel นะคะโบ๊ทใช้ในแท็บเล็ตนะ คุณจะได้เห็นด้านข้างด้านไหนเนี่ยด้านนี้ด้านไหนก็ไม่รู้สักด้านหนึ่ง <laughs> มาทำพร้อมกันดีกว่า น้องบอกว่าพอเราใส่ type type ก็คือเลือกสเปคเรานั่นเองนะคะ แล้วไม่มีอะไรต่อ โป๊ทำวิดีโอไว้พักหนึ่งแล้วอะพักใหญ่ๆนะคะ วันนี้มาทำดูไม่รู้ว่าเพราะอะไรมีอัปเดตอะไรใหม่หรือเปล่านะคะ สิ่งแรกโป๊ต้องไปดาวน์โหลดแอปก่อน เพราะโป๊ไม่ได้ใช้โป๊ไม่ได้หาใครไงโป๊มีคนดีของโป๊อยู่แล้วโป๊จะหาทำไม โป๊สมัครเสร็จตอนทำวิดีโอตอนนั้นแล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะคะ วันนี้มาดาวน์โหลดแอปกันใหม่นะคะ Coffee Meet Bagel Coffee Meet Bagel อ่ะเจอแล้ว แล้วเราก็ดาวน์โหลดก่อนนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ ใครที่ได้ดูวิดีโอนั้นแล้วก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาก็ถามว่าเคยมีไหม หรือเป็นครั้งแรกนะคะโป๊ลบไปแล้วคราวที่แล้วโป๊สมัครใหม่โป๊ก็บอกว่า I'm new here แล้วเขาก็ให้ใส่โทรศัพท์นะคะแล้วเขาก็ให้ใส่โค้ดแล้วก็บอกว่าจะลิงก์กับ ID Apple ไหม ไม่นะคะ ใครที่อยากลิงก์ก็ตอบลิงก์ไป แล้วเขาก็ยินดีต้อนรับนี่แหละเราก็ตอบ next นะคะ เขาก็ยังแบบทุกๆวันนี้นะ มีผู้คนพบปะกัน อะไรก็ว่าไปนะคะ เราก็ next ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เริ่มต้นแล้วกันอ่ะ พอเริ่มต้นเราก็ใส่ชื่อนะคะโบก็จะใส่ชื่อแรกของโบก็คือติงตอง <laughs> แล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ นามสกุล P อ่ะ แล้วก็ next ไป เขาก็บอกสวัสดีติงตอง <laughs> แล้วก็อีเมลของเรานะคะ ใครจะอีเมลหาโพสก็ได้นะ ปรึกษาอะไรก็ได้นะคะ ยืมตังค์ไม่มีตังค์ให้นะ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าเข้ามาในเว็บเนี่ยหาอะไรแต่งงานไหม หรือความสัมพันธ์จริงจังเฉยๆ อาจจะไม่ได้แต่งงานก็ได้แต่คบจริงๆนะคะ หรือ ทั่วๆไป หรือ ยังไม่แน่ใจ หรือไม่บอกอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เลือกเอานะคะ โปรดเลือกเอาแบบ ไม่บอก <laughs> สมมุติคุณก็เลือกของคุณไปนะ แล้วก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไร ไม่บอกก็ไม่บอก เดี๋ยวเราค่อยมาตอบคำถามกันที่หลังแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ไป แล้วก็ถามว่า แล้วเพศของตัวเองคือเพศอะไรนะคะ ของโบ๊ทผู้หญิง คุณก็ตอบไปผู้หญิง ตรงนี้นะคะ เขามีให้คุณเลือก คุณก็ใส่ไปนะคะว่าคุณจะเดทกับใครล่ะ ผู้หญิงผู้ชายหรือใครก็ได้นะคะ ก็เลือกไปตามความเป็นจริงนะ ใครก็ได้ก็คือคุณเป็น LGBTQ อย่างเงี้ย ก็เลือกได้นะคะ แล้วก็ ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ เขาก็จะขึ้นมา ว่าเราอายุเท่าไหร่ ตรงนี้ใส่ตามข้อมูลจริงไปเลยนะคะ วันเดือนปีเกิดที่เท่าไหร่ อ๋อ โปรโอ๊ต 51 แล้วเหรอเนี่ย แก่จัง <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราใส่ ที่อยู่ ถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้นะ เพราะเขาไม่มีให้เราเลือก เราต้องเลือกใส่อย่างเดียวนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่ของเราไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ยินยอมครั้งนี้ครั้งเดียว หรือไม่ยินยอมนะคะ หรือ จะยินยอมให้ผู้คนเห็นในขณะที่ใช้แอปอยู่นะคะ โอ๊ตเอาเป็นแบบครั้งเดียวละกัน ครั้งหนึ่ง เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ให้โปรสมัครนะ ของคุณคุณก็ต้องยินยอมนะคะ ถ้าคุณจะสมัครนะ แล้วก็เลือก next ไปนะคะ แล้วก็บอกว่าจะให้เราส่งคำเตือนไหมเวลามีข้อความมา คุณก็ต้องบอก allow นะคะ แต่ป้าโอ๊ตเนี่ย ไม่ได้ใช้ตลอด เดี๋ยวโอ๊ตทำนี้เสร็จโอ๊ตจะลบทิ้ง โอ๊ตก็จะเอาไม่ยินยอมนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าเคยเดทออนไลน์มาก่อนไหม เราก็บอกว่าเคยก็คือ yes ไม่เคยก็คือ no นะคะโอ๊ตก็บอกเคยโอ๊ตก็ตอบ yes นะคะ แล้วคราวนี้ใส่ภาพเนี่ยแหละโอ๊ตจะมีภาพไหมนะ skip ได้อะไม่เป็นไร เพราะโอ๊ตไม่มีภาพ คุณก็ใส่ภาพของคุณไปนะคะ 4-5 ภาพ 6 ภาพก็ใส่ไป แล้วคราวนี้เขาก็มาถามส่วนสูง โอ๊ตน่าจะเตี้ยแหละ 5 ฟุต 6 นิ้วก็พอ คุณสูงเท่าไหร่คุณก็เทียบเอานะคะ เซนติเมตรเทียบเป็นฟุตนะ เขาก็ถามว่าแล้วคุณเป็นเชื้อชาติอะไร เป็นเหมือนกับ เป็นหมู่อะไรอ่ะ เป็นเผ่าอะไรอ่ะนั่นแหละ <laughs> เราเป็น Asian นะคะ ศาสนาล่ะ ก็เลือกไป แล้วความการศึกษาไม่ใช่ความหรือการศึกษาคุณก็เลือกของคุณไปนะคะบนมีปริญญาตรี แล้วก็เรียนที่ไหนอ่ะเขาถามว่าเรียนที่ไหนโพสเอาภาษาเอารามคำแหงมีไหมนะนี่รามคำแหง University นะคะแล้ว job title ก็คือคุณทำอาชีพอะไร อาชีพอะไรโพสเอาเป็น house cleaning เลยอะทำความสะอาดบ้านอ่ะ เสร็จปุ๊บ เขาก็ถามว่าแล้วสเปคคุณนะ what type ก็คือสเปคของคุณก็ผู้ชายนะคะ ผู้ชายถูกแล้ว แล้วก็อายุล่ะ อายุเอาสัก 51 เท่ากันแล้วกัน แล้วก็ที่วดไม่ชอบคนแก่มาก 51 ถึง 55 พอนะ Find out anyone who doesn't match ไม่เอา ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกข้างล่างคือ find out anyone who doesn't match ก็คือ ถ้ามีใครที่ไม่ได้อยู่ในอายุที่เลือกแล้ว จะดูด้วยคุณก็เลือกไปนะคะ เลือกเขียวเขาก็จะส่งมาให้นั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่เลือกเขาก็จะส่งคนที่อายุที่คุณเลือกมาให้เท่านั้นบทคิดของบทเองนะ แล้วระยะทางล่ะ ระยะทางจะเอากี่ไมล์อย่างเงี้ย คุณเทียบเอาเลยนะโป๊ไม่รู้ว่ากี่ไมล์เท่ากับกี่กิโลนี่โป๊ไม่เก่งเรื่องตัวเลขตรงนี้นะ คุณเทียบเอาเลยว่าจะเอาห่างไกลแค่ไหนนะคะโป๊เอาใกล้ๆ แล้วก็ศาสนาล่ะ Open to all ไหม ศาสนาเราจะเลือก เป็น White Caucasian ก็พอ ชอบผู้ชายผิวขาวนะคะ แล้วก็ศาสนา ข้างบนนี้เป็นเหมือนแบบเผ่าพันธุ์เชื้อชาตินี้ ศาสนาคือข้างล่างนะคะ ศาสนาเอาเป็นศาสนาเราเอา Buddhist ก็ได้ เอาคริสเตียนก็ได้ แคทอลิกก็ได้นะคะ แล้วก็อื่นๆเอาไหม ถ้าเอาก็ได้ แต่ว่าที่เราไม่เลือกนี้ก็คือ ฮินดู จิว มุสลิมอะไรนี้เขาก็จะไม่ส่งมาให้เราหรอก อันนี้ก็เลือกไปก่อนนะคะ โดยสังเขป แล้วก็กด I'm done ก็คือเสร็จนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าจะเอา Premium Benefit นี่คือจะเสียเงิน แต่ถ้าเราอยากดูเราก็กดเข้าไป ดูก็ได้นะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดว่าจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ continue คือ อันนี้เราต้องเสียเงินก็คือ 13 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ถ้าเป็นพรีเมียม ถ้าเป็นแพลตินัมก็ 27 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอา เราก็ cancel ไป แล้วเราก็ continue with basic basic คือไม่เสียเงินเนี่ยเขาก็มีมาให้แล้วนะคะ แล้วพอเขาตรงเนี้ยแว็บมา เราก็ not now นะคะ เขาก็มีมาให้เนี่ย ของน้องที่ถามไว้คือน้องบอกว่าหลังจากไทยแล้วทำไมไม่มีอะไรให้หนูปัดเลยนะคะ หนูน่าจะคลิกตรงไหนผิดพลาดไปอ่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ข้อมูลครบตามที่พี่โอ๊ตทำเนี่ยนะ ก็จะมีให้เราเลือกนี่ไง คนนี้เนี่ยอยู่เมืองเดียวกับพี่โอ๊ตเลยนะคะ แต่ว่าพี่โอ๊ตเลือกใครไม่ได้ พี่โอ๊ตต้องไม่เอา <laughs> คนนี้อยู่รัฐใกล้ๆกัน พี่โอ๊ตเลือกใครไม่ได้ เพราะพี่โอ๊ตมีแล้ว พี่โอ๊ตก็ไม่เอา คนนี้อยู่รัฐใกล้ๆกันเหมือนอัน ก็ไม่เอาเนี่ยอาชีพดีๆ เห็นไหม คนนี้หน้าตาไม่ผ่านพี่โอ๊ตนะ คนนี้อยู่นิวเจอร์ซีย์ไม่เอา อาชีพดีด้วย คนนี้ก็ไม่เอา อันนี้อยู่เวอร์จิเนีย เขาเสนอมาให้ 14 คน อันนี้ลบไปหมดแล้ว คนนี้อยู่นิวเจอร์ซีย์ เขามีอาชีพให้ด้วยเนี่ย CFO เนี่ย อยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะ คนนี้อยู่แมริแลนด์นี้ชอบถ่ายรูปหรือเปล่า ใช้กล้องแบบนี้แหม น่าจะเป็น hobby เหมือนกันชอบถ่ายรูปเนี่ย พวกก็ไม่เอานะคะ ใครที่มาจ้างโอ๊ตให้ช่วยดูนี่ เดี๋ยวโอ๊ตจะทำให้แบบนี้เลยนะ ใช้เว็บนี้ก็ได้นะ เข้ามาเป็นลูกค้าก่อน <laughs> ถ้าเข้ามาเป็นลูกค้าแล้วจะดูให้ว่าคนไหนน่าจะคลิกหรือไม่คลิกนะคุณ คนนี้อายุ 52 แต่ดูเด็กจัง แหม คนนี้น่าจะคุยนะ แต่ไม่เอานะ เพราะว่ามีแล้ว <laughs> มีอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นภาพเก่าจำได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยอาจจะอัปเดตหรือไม่อัปเดตยังไง อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่คนนี้เป็นภาพเก่าจำได้เลย ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอาเป็นอาจารย์แต่งตัวใส่สูทแบบนี้โอไม่ชอบ แบบนี้ชอบนะ แต่คนนี้ เป็นตัวจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แบบนี้ภาพแบบนี้ เป็นภาพ ที่50-50นะเขามีภาพให้เราดู4ภาพเราสามารถจะสไลด์ดูไปได้เรื่อยๆได้นะ เนี่ย เมื่อกี้คนที่ผ่านๆมาไม่ได้สไลด์ให้ดูนะเราก็เลือกไปจากภาพที่เขาให้ถ้าให้แบบแค่นี้โป๊ก็ไม่เลือกหรอกโป๊ชอบดูผู้ชายที่มีภาพกิจกรรมแล้วดูเหมือนความเป็นไปได้อยู่บนโลกมนุษย์ <laughs> ไม่เอา คนนี้ดูเหมือนความเป็นไปได้อยู่บนโลกมนุษย์แหละมีผ้ามงผ้าม่านแบบนี้นะมีผ้าม่านแบบนี้อ่ะลองดูภาพต่อไปชอบเต้นเหรอ ชอบเต้นชอบเต้นไม่เอาโอ้โหแต่งตัวเรียบร้อยเป็นคุณครูไม่เอา <laughs> คนนี้อยู่เวอร์จิเนียนะคะ นี่อันนี้ relax relax อันนี้ก็ไปดูกีฬาไปบาร์กับเพื่อนว่าไปนะคะตีกอล์ฟงี้ไม่เอาเหลืออีก2คน <laughs> คนนี้รูปแรกก็ไม่ผ่านแล้วไม่เอา คนนี้ดูเรียบร้อยนะคะเป็นงานเป็นการตัวจริงแล้วอ๋อว้าวคนนี้ชอบ <laughs> มีกล้าม ภาพนี้เป็นภาพแต่งไง ซึ่งป้าโอ๊ตอาจจะไม่พิจารณาจากผู้ชายที่ภาพแต่งก็จะพิจารณาจากผู้ชายที่มีภาพกิจกรรมของจริงแบบนี้โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆคนที่บ้านก็กล้ามเป็นล่ำๆนะ <laughs> โอ้ยไปเดินเขาแบบนี้ด้วยชอบโอ้โหแบบนี้กิจกรรมแบบนี้ชอบเลยชอบคนนี้นะคะใครชอบกิจกรรม outdoor เลือกเลยจ้าแต่ของโอ๊ตเหรอไม่เอานะคะหมดแล้วนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่แนะนำหมดแล้วนะคะจบนะคะ แล้ว ก็ดูสิ อันนี้เป็นรายละเอียดของเราเองนะคะเรามีอะไรแก้ไขไหมนะคะ จบหมดปิดนะคะ เท่านี้เลยนะคะ เขาก็จะขายสินค้าให้เราซื้อนั่นแหละ เขาก็พยายามจะเสนอขาย ให้เราซื้อพรีเมียมของเขานั่นแหละนะ แต่เราไม่ซื้อไง เนี่ยมันจะมีให้ enable Beagle Discovery อะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาก็คลิกดูนะคะพอคลิกดูเขาก็จะมี คนมาให้ดูเยอะแล้วเราต้องอัปเกรดไงแต่เราไม่อัปเกรดเราไม่อัปเกรดนะคะ เนี่ยเห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีคำถามว่าเมื่อแชทไว้แล้วแล้วหนู ไปลบแชททิ้ง <laughs> ไปลบแชททิ้งแล้วทำยังไงดีอันนี้พี่ไม่รู้เลยนะคะเพราะพี่ไม่เคยแชทกับใคร พวกรอมีลูกค้ามาแล้วเพื่อถึงจะได้แชทนะคะแชทจริง พวกไม่รู้เลยเพราะว่า ไม่เคยใช้เองส่วนตัวนะคะไม่มีแล้วนะคะแล้วเราจะกลับไปยังไงดี มีคลิกที่ตัวเองนะคะคลิกที่มีก็จะมาที่ตรงนี้ แล้วเราจะใช้ยังไงต่อ ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะใช้ได้แค่นี้ เสร็จปุ๊บ พี่โอ๊ตจะ ปิดจะลบเลยนะคะ นี่ delete account จ้า ไม่ใช่ pause ถ้า pause นี่คือหยุดชั่วคราว แล้วพอกลับไปใหม่ เราก็ใส่ข้อมูลที่เราเคยใส่แล้วละมั้งโพสเดานะ คือเหมือนแบบเคยที่เขาจะถามว่า you here before อย่างเงี้ย คือเคยมาใช้ไหมนะคะ ถ้าปิดชั่วคราวก็บอกฉันเคยมาแล้ว แล้วเขาก็คงแล้วเราใส่ข้อมูล แต่ถ้าเราลบนะคะ เราก็ต้องเริ่มใหม่นะคะ บทลบทิ้งนะคะ แล้วพวกก็ต้องให้เหตุผลอะไรไหมอย่างงี้ พวกก็บอก not use online dating <laughs> prefer not online dating service I met someone ก็ว่าไปนะคะพวกก็จะใส่ว่า ก็คือ just test <laughs> โอเคบอกว่า just test แล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ แล้วก็ดัน จบข่าว ลบไปแล้วจ้า เท่านี้นะคะ มีคำถามอะไรอีก ก็ส่งมานะคะโบ๊ทช่วยเรื่องการใช้แอปได้ไม่เยอะนะคะ เพราะทุกคนเห็นแล้วโบ๊ททำเสร็จโบ๊ทลบเลยโบ๊ทไม่ได้ใช้แอปนะคะ ก็บอกได้ไม่เต็มที่ แต่การสมัครทำยังไงแบบไหนก็อย่างที่ทำให้นะคะ น้องที่ติดปัญหานะคะ ดูซิว่าตกหล่นตรงไหนหรือเปล่า หนูไปคลิกตรงไหนเอาไว้แล้วกลับมาไม่ได้หรือเปล่า ถ้าเรายังมีบัญชีอยู่นะคะ เข้าไปดูว่าเราจะเลือกได้ตรงไหนโพสลบไปแล้วเพิ่งนึกออกว่าเราจะหายังไง ขอโทษ <laughs> คิดได้ที่หลังคิดช้าไปหน่อย เราสามารถจะเข้าไปแล้วก็มาดูความสนใจ มันจะมีคำว่า explore หรือ find match หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ เอาไว้โบได้มีลูกค้าทำแล้วโบจะขออนุญาตลูกค้าเอามาเปิดเผยให้ดูว่าโบทำอะไรยังไงนะ ไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ